ไม่มีเลยเหรอคะ เขาบอกไม่มีอะไรฝากให้กับพวกเธอเลยน่ะ
ฝากฝากอะไร ฝากฝากให้ใครแบบว่า
มีอะไรที่เราอยากจะแบบอ่าคริสต์มาสนี้
อวยพรอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ก็
อยากให้แบบมีแฟนใหม่กันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เฮ้ยคนเก่าไม่ดีก็เอาหาใหม่อะไรประมาณนี้มีไหมคะ
อ๋อ อ่า
อ๋อแฟนแฟนผมโสดครับ
อ๋อมันต้องโสดต่อกันเป็นต้นอย่างเงี้ยเนาะมันได้เนาะอ่ะ
ครับก็ก็จะจะปีใหม่แล้วครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่านะครับแล้วก็มาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับตั้งเป้าอะไรไว้ก็ขอให้ตั้งใจทำแล้วกันครับขอให้มีวินัยแล้วก็ตั้งใจทำให้มันสำเร็จนะครับตั้งเป้าให้แบบว่าแบบชัดเจนครับแล้วเราก็จะลุยเป้านั้นไปด้วยกันครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไว้เพื่อมีแรงทำตามความฝันนะครับมีความสุขมากๆ
อ่ะทุกคนสาธุโอเคนะคะ <laughs> คุณหญิงล่ะคะ
ครับก็อันเนื่องด้วยเทศกาลคริสต์มาสแล้วกันครับก็เป็นเทศกาลที่อบอุ่นจริงๆผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับขอให้สิ่งรอบข้างรอบกายเจอแต่สิ่งดีๆเจอบรรยากาศดีๆนะครับผมก็ต้อนรับคริสต์มาสก็ขอให้ได้รับของขวัญดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็น่าจะมีวันหยุดเยอะเอ่อมีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีเขาเสียใจ
เราไม่อยู่เราไม่อยู่นี่ได้ไงครับเนี่ย
หนีงานมา
แล้วก็ น่าจะมีน่าจะมีวันหยุดเยอะก็ขอให้ไปเที่ยวกันอย่างปลอดภัยครับก็
เขารักคุณมากขนาดไหนเขาหนีงานมาเนี่ย
แรกๆลางานครับ
ลางาน
หลังๆลาออก
ลา
โอโอเคนะคะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะให้กับคุณหยิ่นคุณวอร์ด้วยค่ะ